ไทยถือเป็นประเทศที่ผลิตข้าวหอมมะลิเป็นที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะคะ เป็นที่ยอมรับของตลาดโลก แต่ปัจจุบันข้าวหอมมะลิที่ผลิตได้มีคุณภาพความหอมที่ลดลง ฝ่ายเศรษฐกิจคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะคะ ก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญตรงนี้นะคะ จึงได้จัดโครงการผลิตข้าวหอมมะลิคุณภาพ มาตรฐานสู่สากลแบบยั่งยืนนะคะขึ้นมานะคะ ซึ่งในปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะคะ ก็จะนำร่องเอ่อ จังหวัดในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ที่มีพื้นที่การผลิตข้าวหอมมะลินะคะ ซึ่งในจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็มีพื้นที่ ติดกับ การผลิตข้าวหอมมะลิที่มีคุณภาพนะคะ และเป็น ที่ยอมรับนะคะ ก็คือเขตพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ค่ะ ซึ่ง ในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็จะมีอยู่สองอำเภอด้วยกันคืออำเภอท่าตูมและอำเภอชุมพลบุรีนะคะ ที่ได้เข้าร่วมโครงการนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะไปพูดคุยกับสหกรณ์และสมาชิกที่เราเข้าร่วมโครงการนี้ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงสหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินท่าตูมสองนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสัมภาษณ์ผู้จัดการและก็ประธานสหกรณ์ค่ะไปกันเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยกับท่านประธานและท่านผู้จัดการของสหกรณ์นะคะ ผู้จัดการคะแนะนำตัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะดิฉันนางสำเนียงคล้ายคลึงนะคะตำแหน่งผู้จัดการค่ะสหกรณ์ การเกษตรปฏิรูปที่ดินทุ่งกุลาท่าตูมสองจำกัดค่ะ
ค่ะ ก็จากการที่ ทางรัฐบาลนะคะ ก็ได้มีโครงการพัฒนาคุณภาพการผลิตข้าวหอมมะลินะคะ แบบยั่งยืนนะคะ ผู้จัดการรู้สึกอย่างไรของโครงการนี้
ค่ะก็มีความรู้สึกว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆนะคะ ตามที่ได้ไปรับฟังเอ่อทางรัฐบาลที่ให้ คำชี้แจงสองสามเที่ยวนะคะ ก็เป็นโครงการที่ดีค่ะ ที่จะทำให้สมาชิกมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ ในการผลิตข้าวหอมมะลิแบบยั่งยืนค่ะ
อีกหนึ่งสหกรณ์นะคะที่ได้เข้าร่วมโครงการค่ะ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับประธานและก็สมาชิกค่ะค่ะอีกหนึ่งสหกรณ์นะคะที่ได้เข้าร่วมโครงการพัฒนาผลิตข้าวหอมมะลิคุณภาพนะคะ เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มแบบยั่งยืนนะคะ ก็คือสหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินชุมพลบุรีนะคะ วันนี้นะคะดิฉันก็จะมา ถามความรู้สึกนะคะของท่านประธานสหกรณ์นะคะ ที่มีต่อโครงการนี้นะคะ ว่าเป็นอย่างไรท่านประธานคะและช่วยแนะนำตัวเอง
ครับผมนายบุญเรืองเศรษฐีประธานสหกรณ์ปฏิรูปที่ดินชุมพลบุรีจำกัดครับ
ค่ะ ประธานรู้สึกอย่างไรกับโครงการที่ดิฉันได้พูดถึงเมื่อกี้
ครับ
บ้างคะ
ผมว่าดีเพราะว่าช่วงนี้ ราคาข้าวมันก็ตกต่ำเนาะถ้ามีโครงการข้าวหอมมามาผมว่าคิดว่าดี
ค่ะ
สมาชิกติดใจก็อยากจะสมัครเข้ามาประมาณเจ็ดร้อยราย
นาดีนะคะ
อ๋อค่ะ
ทำ มี ประสบการณ์ตั้งแต่ยี่สิบปีขึ้นไปค่ะมาดูสภาพที่นาเลยนะคะ <laughs> สองปี การดูแลรักษาที่ดีก็ ถอนวัชพืช ลงแปลงนา ก็เกือบทุกวันนะคะ
และปุ๋ยนะคะ
ปุ๋ยตอนนี้สมาชิกใช้ปุ๋ยอินทรีย์ นะคะ ประมาณปุ๋ย ก็ก่อนก่อนหว่านก็จะปลูก ลองก่อนหว่านเขาก็จะปลูกอะไรนะคะ ปุ๋ยพืชสดพวกปอเทืองพวกถั่วผ้าแล้วก็ไข่กบ อันนี้ใช้เป็นแบบนาหว่านนะคะ จ้ะ
เมล็ดพันธุ์ข้าวนี้เราใช้เมล็ดพันธุ์เมล็ดพันธุ์ข้าวดีที่
ที่สหกรณ์
ทางสหกรณ์ได้เข้าร่วมค่ะ
แนะนำค่ะ
นี่คือข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาที่อร่อยและหอมที่สุดในโลกเรา
เราท้าคุณมาพิสูจน์